กลับมาแล้ว ดาว กลับมาแล้ว อุ้ยคุณไปไหนมาเนี่ย คิดถึงจังเลย ผมก็ไปทำงานสิคุณ จะให้ไปไหนได้ล่ะ เอาโหย นี่คุณท้องเหรอ ใช่ ฉันท้องเอง นี่ลูกเราเลยนะ หุย ผมชอบคนท้อง หุย คุณทำยังไงให้ตัวเองท้องเนี่ย ก็แต่งงานกับคุณนี่ไง จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ไปไปไปเข้าบ้านได้แล้ว เดี๋ยวคนก็มาถามว่าเราสวีทกันอีก โอเค ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวคนถามอีกว่าสวีทกันเหรอ หุย ผมไปอยู่ที่เมืองนอก ทำไมบ้านของเราได้สวยขนาดนี้เนี่ย เบาๆหน่อยสิ เดี๋ยวคนเขาก็ได้ยินหรอกว่าเราอะสวีทกัน สวีทก็ช่างสิคุณ ก็เราเป็นสามีภรรยากัน แล้วก็ต้องสวีทกันปกติปะ เงียบๆไปเลยนะคุณ คุณเป็นอะไรเนี่ย ปกติคุณเป็นคนร่าเริงนะ ฉันน่ะขี้เกียจพูด เป็นอะไร ก็ฟ้าน่ะสิ มาดูถูกฉัน ว่าฉันจน อะไรอะไรก็จนอะไรก็จน ฉันไม่ชอบอ่ะ คุณเป็นฉัน คุณก็น่าจะรู้นะ ว่าคนที่ชื่อฟ้า เป็นยังไงบ้าง มีปฏิกิริยายังไงบ้าง คุณก็น่าจะรู้นะ ว่าฟ้าเขาขี้อิจฉา เป็นอีเมลหนึ่งที่ฉันไม่ชอบเลย โหดาว ขนาดนี้เลยเหรอ นี่เพื่อนรักเธอนะ ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอคุณ บอกดาวไหมฮะ คุณเป็นฉัน คุณก็น่าจะรู้นะ ว่าดาวนิสัยยังไง นิสัยอะชอบเอาแต่ใจจะตาย คุณทำกับเพื่อนรักกับคุณ เอ้ย คุณทำกับเพื่อนรักแบบนี้ไม่ได้นะ เราเป็นเพื่อนรักกันนะรู้ไหม รู้ว่าเราเป็นเพื่อนรักกัน แต่เพื่อนอะไม่ควรทำแบบนี้ มันไม่เหมาะสม ก็ได้คุณ เดี๋ยวผมอะไปหาอะไรกินก่อนนะ รีบๆมานะคุณ เฮ้ย นี่ผมนึกออกแล้วฟ้า ไอ้ดาวดาว นี่คุณ อยากจะเป็นแฟนกับฟ้าใช่ไหม เรียกชื่อฉันก็ผิด